สวัสดีครับฆฤน menstyle สวัสดีครับหนุ่มๆ กางเกงยีนกับเสื้อยืดเนี่ยเป็น outfit หรือว่าเป็นชุดที่คลาสสิกแล้วก็ timeless โดยเฉพาะเสื้อยืดเป็นไอเทมที่สุด basic เรียบง่าย แต่ด้วยความเรียบง่ายของเสื้อยืดเนี่ยบางทีทำให้ส่วนใหญ่ไม่ใช่บางทีหนุ่มๆส่วนใหญ่จะจะไม่รู้ว่าควรจะเลือกซื้อแล้วก็ใส่เสื้อยืดยังไง ให้ดูดีดูเท่คุณเคยสังเกตไหมบางทีคุณอาจจะเจอผู้ชายหรือว่าดาราในแบบนักร้องแล้วกันเขาใส่แค่เสื้อยืดธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่โคตรเท่เลย จริงๆแล้วเนี่ยการเลือกซื้อและใส่เสื้อยืดเนี่ยมันมีรายละเอียดยิบย่อยที่หนุ่มๆอาจจะต้องรู้ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมีข้อแนะนำในการเลือกซื้อแล้วก็ใส่เสื้อยืด สิ่งแรกเลยที่จะต้องรู้คือทำความเข้าใจก่อนว่าตัวเองเนี่ยมีสรีระร่างกายมันแบบไหน เพราะว่าสรีระเป็นจุดแรกที่สายตาถูกมองเข้ามาจากท่อนบน แล้วก็พาดลงไปสู่ท่อนขาข้างล่าง สรีระของผู้ชายถูกแบ่งออกเป็น สี่ หรือ ห้า ประเภท แบบที่หนึ่งก็คือหนุ่มผอมบาง แบบที่สองหนุ่มหุ่นดีมีกล้าม แบบที่สามหนุ่มหุ่นท้วม แล้วก็แบบที่สี่หนุ่มตัวใหญ่นะครับนี่ผมแบ่งออกเป็นแบบคร่าวๆให้ฟังให้เข้าใจง่ายๆ ซึ่งในแต่ละแบบเนี่ยมีความยากในการที่จะเลือกรูปแบบของเสื้อยืดซึ่งใส่ให้มันดูดี แต่ไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างลักษณะแบบไหน มีปัจจัยข้อพิจารณาที่เหมือนกันหมดก็คือ เสื้อตัวนั้นเนี่ยจะต้องมีขนาดพอดีกับตัว เนื้อผ้าเนี่ยต้องแนบเนื้อให้มากที่สุด เริ่มจากคอ บ่า ไหล่ลำแขน แล้วก็ลำตัวความยาวของชายเสื้อ โดยเสื้อจะต้องไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป เริ่มจากทรงของเสื้อทรงของเสื้อโดยส่วนใหญ่แล้วในตลาดที่เราเห็นเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ คือเรียกว่าเป็นแบบเอ่อ regular fit แบบที่สองคือแบบ slim fit คุณลองสวมเสื้อลองใส่เสื้อดูแล้วเนี่ยจุดแรกที่คุณต้องดูก็คือหัวไหล่นะครับเสื้อตัวนั้นเนี่ยเมื่อใส่แล้วเนี่ยไหล่ไม่ตกก็คือตรงรอยรอยเย็บหรือว่ารอยต่อของแขนกับตัวเสื้อเนี่ยต้องอยู่บนหัวไหล่ของคุณพอดีนะนี่เรียกว่าไหล่ไม่ตกนะครับแต่ถ้าว่าไหล่ตกเนี่ยแปลว่าเสื้อตัวนั้นมันใหญ่เกินไป แต่ถ้าเกิดว่าตัวรอยเย็บเนี่ยอยู่บนเหนือหัวไหล่นั่นก็คือว่าเล็กเกินไป จุดถัดมาที่ต้องดูก็คือจากหัวไหล่ลงมาเนี่ยความยาวของแขนเสื้อเนี่ยต้องอยู่บริเวณกึ่งกลางลำแขน หรือบริเวณที่เรียกว่า bicep ถ้าแขนเสื้อยาวเกินไปเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีแขนเล็กนะครับแต่ถ้ามันสั้นเกินไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ show off หรือว่าจะโชว์กล้ามไม่ค่อยโอเคจุดถัดมาคือความกว้างของแขนเสื้อเนี่ยให้พอดีกับลำแขนของคุณ หรืออาจจะใหญ่กว่าหน่อยนึงโดยที่คุณจะต้องลองสอดนิ้วเข้าไปดูหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วกำลังพอดีถ้าแขนมันใหญ่ไปจะพริ้วเนี่ยก็จะทำดูไม่โอเคถัดมาเสื้อลำตัวที่ใส่เนื้อผ้าเหลือไม่เยอะจะต้องพอดี ถ้าเหลือเหลือผ้าเยอะดูโคร่งดูตัวใหญ่นะเสื้อตัวนั้นก็จะทำให้คุณดูตัวเล็กเลยล่ะความยาวของเสื้อยืดขนาดไหนถึงจะเหมาะสมนะครับให้ลองใส่กางเกงยีนที่เป็นกางเกงยีนเอวปกติไม่ใช่กางเกงยีนเอวต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความยาวของชายเสื้อที่เหมาะสมเนี่ยชายเสื้อจะต้องอยู่บริเวณกึ่งกลางของซิปเป้ากางเกงพอดี ยาวไปเนี่ยก็จะทำให้ proportion ของคุณเนี่ยเมื่อมองเข้ามาเนี่ยมันจะดูเหมือนว่าท่อนบนคุณยาวกว่าท่อนล่าง ชายเสื้อสั้นไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรไม่ได้ผิดกติกาแล้วแต่ความชอบเลยนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะ ให้อยู่บริเวณประมาณนี้ หรือว่าอาจจะโชว์เข็มขัดอะไรก็ได้ แต่ถ้ามันสั้นมากเกินไปเนี่ยเวลาคุณยกมือหรืออะไรเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการเห็นจะจะเห็นสะดือมันก็อาจจะดูไม่เหมาะสมในบางสถานการณ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความยาวก็ควรจะอยู่ในบริเวณไม่เกินกึ่งกลางของซิปซึ่งชายเสื้อส่วนใหญ่ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเอ่อ regular fit หรือว่าเป็นแบบ slim fit เนี่ยชายเสื้อจะถูกตัดลงมาเป็นแนวตรงแบบนี้เห็นไหมครับจะเป็นแนวตรงแบบนี้ ซึ่งจริงแล้วชายเสื้อมันจะมีแบบแบบตัดตรง ซึ่งเป็น timeless แบบคลาสสิกหรือบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะแบบเว้าเว้าหน้าเว้าหลังนิดนึงนะครับซึ่งแล้วแต่ชอบเลยอันนี้ไม่ได้มีผิดกติกาใดๆทั้งสิ้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นหรือว่ารู้ว่ามียี่ห้ออะไรขายที่มีเสื้อเป็นแบบลักษณะอื่นๆเนี่ยแบบว่าเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับเผื่อผมจะได้ไปซื้อมาลองใส่ดูบ้างคอเสื้อยืดก็จะมีให้เลือกอยู่ประมาณ สาม แบบในบ้านเราคือเสื้อคอกลม เสื้อคอวี แล้วก็เสื้อที่เป็นคอวายหรือจริงๆก็คือเป็นเรียกว่า Henry style นะครับเป็นแบบที่ผู้ชายอเมริกันเนี่ยชอบใส่กัน ถ้าคุณดูในหนังฮอลลีวูดเนี่ยพระเอกมักจะชอบใส่เสื้อคอเฮนรี่หรือเสื้อคอคอวายไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นหรือแขนยาวก็ตามสำหรับเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อยืดหรือเสื้อ T-Shirt ที่ติ้งเหมาะกับผมพอดีเป็นขนาดเรียกว่าไซส์ slim fit ไซส์ M ครับแล้วก็แขนเสื้อก็กลัดขนาดพอดีคราวนี้ในการเลือกประเภทของคอเสื้อเนี่ยก็ควรจะเลือกให้เข้ากับสรีระแล้วก็รูปหน้าของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าตัวคอเสื้อเนี่ยมันก็จะมีผลเวลาคุณใส่เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เสริมหรืออาจจะทำให้เป็นข้อด้อยก็ได้สำหรับหนุ่มที่มีรูปร่างเรียกว่าเป็นรูปร่างแบบ average หรือทั่วๆไปอย่างผมเนี่ยไม่อ้วนไม่ผอมไม่สูงไม่เตี้ยมาก สามารถเลือกใส่เสื้อคอประเภทไหนก็ได้แล้วแต่คุณชอบเลยจะเป็นเสื้อคอกลมเสื้อคอวายตัว V หรือคอแบบเฮนรี่และนี่ก็เป็นเสื้อยืดอีกแบบหนึ่งเป็นคอสไตล์เฮนรี่หรือเป็นแบบคอวายซึ่งคอแบบนี้จะมีกระดุมอยู่สามเม็ดซึ่งปกติผมใส่ผมไม่เคยติดกระดุมก็เปิดคอไว้อย่างนี้ตลอดก็ทำให้ดูเซ็กซี่เบาๆนะเสื้อแบบนี้ที่ผมชอบคือมีทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาว ข้อดีก็คือเวลาผมไปห้างหรือไปดูหนังเจอแอร์เย็นๆเนี่ยเสื้อประเภทนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายอบอุ่นระดับหนึ่งพอออกมาข้างนอกปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะถกแขนดึงแขนเสื้อขึ้นมาเป็นลักษณะของสามส่วนแบบนี้ก็จะทำให้เปิดเผยลำแขนที่ดูมีกล้ามเบาๆก็ทำให้คุณดูเซ็กซี่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็นเสื้อที่สามารถใส่ได้หลากหลาย คุณจะใส่เสื้อไปเดทกับสาวไปดูหนังไปช้อปปิ้งไปกินข้าวบนตัวเสื้อยืดยังมี detail แล้วก็รายละเอียดอีกส่วนหนึ่งก็กระเป๋าเสื้อยืดบางแบบบางดีไซน์จะมีกระเป๋าด้วยเพราะฉะนั้นกับเสื้อยืดที่มีกระเป๋าเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าเป็นแบบ casual สบายๆผู้ชายที่มีลักษณะรูปร่างผอมบางเนี่ยผมแนะนำให้เลือกเสื้อยืดที่มีกระเป๋าเพราะตัวรูปกระเป๋าเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ชายที่มีมี structure มีหน้าอกเพิ่มมาอีกหน่อยสำหรับคนที่มีรูปร่างแบบอื่นๆเนี่ยแล้วแต่ความชอบเลยคุณสามารถจะเลือกแบบมีกระเป๋าหรือไม่มีกระเป๋าก็ได้ครับเรื่องสีเนี่ยก็ทำให้ผู้ชายอย่างเราเนี่ยก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับว่าควรจะเลือกใส่เสื้อสีอะไรดีนะครับถ้าคุณติดตามฆฤน menstyle ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเนี่ยนะครับกฎของฆฤนคือ หนึ่ง ให้เลือกสีพื้นเอาไว้ก่อน อันที่สองเสื้อเนี่ยต้องไม่มี pattern หรือว่าไม่มีโลโก้อันใหญ่ๆนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เพิ่งเริ่มจะปรับลุคการแต่งตัวเนี่ยให้เริ่มจากสองข้อนี้รับรองคุณรอดสำหรับสีที่หนึ่งที่คุณจะต้องมีเลยก็คือเสื้อสีดำนะครับเสื้อสีดำเนี่ยเป็นสีอมตะสีคลาสสิกคุณสามารถไปเดทไปกินข้าวไปดูหนังไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆสีดำนี่เป็นสีที่ทำให้คุณ ดูเท่ดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นหาสีอันที่สองคือสีขาว สีขาวก็เป็นสีที่ basic แต่เรียบง่ายแล้วก็ดูดีทุกคนเชื่อผมเถอะผู้ชายทุกคนใส่สีขาวสีดำดูดีแน่นอนนะครับสีถัดมาสีเทาครับสีเทาก็จะเป็นสีที่อยู่ระหว่างดำและขาวก็สามารถใส่ได้ทุกวาระโอกาส match match กับกางเกงยีนได้ง่ายด้วยนะครับถัดมาเมื่อคุณเบื่อสีดำสีเทาสีขาวแล้วเนี่ยสีที่คุณจะต้องมีแล้วผมแนะนำให้คุณมีเลยคือสีกรมท่าหรือว่าสี navy blue นะครับสี navy blue เนี่ยเป็นสีที่เพิ่มทำให้คุณรู้สึกดูผู้ชายที่ดูสุขุมนุ่มลึกดูมีเสน่ห์นะครับดูเรียบหรูเรียบง่ายด้วยแค่ยึดถือแค่สีสีนี้รับรองคุณรอดแน่นอนเนื้อผ้าควรเลือกเนื้อผ้าเป็นแบบไหน ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนที่กำลังหาเสื้อเพื่อไปฟิตเนสหรือไปออกกำลังกาย ให้เลือกเสื้อยืดที่ทำมาจากผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องเลือกผ้าที่ไม่หนาเกินไป แล้วก็ไม่บางจนเกินไป จะทำให้ใส่สบายเหมาะสมกับประเทศร้อนๆอย่างบ้านเรา และถ้าให้ดีเนี่ยให้เลือกเนื้อผ้าที่ทำมาจาก Supima cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า Egyptian ราคามันอาจจะแพงสักหน่อยแต่ว่าคุณภาพของเนื้อผ้าเนี่ยทำให้อายุการใช้งานมันอยู่ได้นาน แล้วก็ใส่ได้สบายกว่าด้วยนะครับหัวข้อถัดมาผู้ชายที่มีสรีระหรือว่า body type แต่ละแบบเนี่ยควรจะเลือกใส่เสื้อยืดประเภทแบบไหนดี เริ่มจากผู้ชายหนุ่มผอมบางก่อน ผู้ชายหนุ่มผอมบางเนี่ยผมแนะนำให้เลือกใส่เสื้อคอวีเพราะว่าคอวีเนี่ยจะทำให้ดูมี structure มีไหล่ที่กว้างขึ้น ส่วนเสื้อคอกลมเนี่ยจะทำให้ดูเหมือนมีไหล่แคบแล้วขนาดของเสื้อเนี่ยผมแนะนำให้เลือกเสื้อทรง slim fit เพราะใส่แล้วจะดูพอดีตัว หลีกเลี่ยงใส่เสื้อที่บ่าตก แล้วก็หลีกเลี่ยงใส่เสื้อที่โทนสีดำหรือสีทึบๆ เพราะสีโทนสีนี้เนี่ยจะทำให้คุณดูตัวเล็กลงไปอีก สีที่เหมาะสมกับผู้ชายผอมบางก็คือโทนสีสว่างๆโทนอย่างเช่น สีขาวสีฟ้า เพราะจะทำให้คุณดูดีแล้วก็ดูมี structure ดูมีหน้าอก ต่อมาหนุ่มหุ่นดีมีกล้าม หนุ่มหุ่นดีมีกล้ามจะโชคดีหน่อยคุณสามารถที่จะเลือกใส่เสื้อยืดคอประเภทไหนก็ได้จะเป็นคอวีคอกลมหรือเป็นคอ วาย หรือคอเฮนรี่แนะนำให้ใส่เสื้อทรง slim fit เพราะจะได้โชว์ muscle หรือโชว์กล้ามเนื้อที่คุณอุตส่าห์ไปฟิตเนสมาไป workout มา แล้วก็ถ้าคุณใส่เสื้อกับกางเกงเนี่ยแนะนำให้เป็นโทนสีเดียวกัน อย่างเช่นถ้าคุณใส่เสื้อสีดำกางเกงก็อาจจะเป็นโทนสีสีดำหรือสีทึบๆสีเข้มๆหน่อย หรือถ้าคุณใส่เสื้อโทนสีอ่อนกางเกงก็อาจจะเป็นกางเกงโทนสีอ่อนด้วยเช่นเดียวกัน เพราะจะช่วยสร้างภาพ body คุณเป็นเส้นตรงดู คุณมีรูปร่างที่ดูสูงขึ้น ถัดมาหนุ่มท้วมหรือว่าเจ้าเนื้อหน่อยๆ ผมแนะนำให้ใส่เสื้อคอ V เพราะว่าตัวคอ V เนี่ยจะช่วยสร้าง structure ให้คุณดูเหมือนว่ามีไหล่ที่กว้างขึ้น และขณะเดียวกันก็จะทำให้เหมือนคุณมีเอวที่เล็กลงนะครับ แล้วก็ให้เลือกเสื้อโทนสีดำหรือโทนสีทึบๆ เช่นสีดำสี navy blue เพราะโทนเสื้อโทนสีนี้เนี่ยจะเป็นสีที่absorb แสง เมื่อสายตามองเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ดูเหมือนว่าคุณตัวเล็ก หลีกเลี่ยงเสื้อโทนสีสว่างสว่างเช่นสีขาวหรือโทนสีฟ้า เพราะเสื้อสีโทนนี้เนี่ยจะเป็นสีที่สะท้อนแสงเมื่อมองเข้ามาก็จะทำให้ดูเหมือนว่าคุณตัวใหญ่กว่าใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ขนาดของเสื้อเนี่ยผมแนะนำให้เลือกเสื้อที่เป็นทรง regular fit ที่พอดีพอดีตัวไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ควรเล็กเกินไป ต่อมาผู้ชายตัวใหญ่ผมแนะนำให้ใส่เสื้อคอวี เพราะเสื้อคอวีจะช่วยสร้าง structure ให้คุณดูมีไหล่มีหน้าอกที่กว้างขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยคอวีจะช่วยสร้างภาพให้ดูเหมือนว่าคุณมีเอวที่เล็กลง ในส่วนของสีผมแนะนำให้คุณใส่เสื้อสีทึบๆ อย่างเช่นสีดำสี navy blue เพราะสีเหล่านี้เนี่ยจะ absorb แสงเมื่อมองเข้ามาก็จะทำให้คุณดูตัวเล็กกว่าความเป็นจริง และเป็นสีที่ผู้ชายตัวใหญ่แล้วใส่แล้วก็ดูดี ในส่วนของชายให้คุณเลือกเป็นแบบ regular fit ให้เลือกชายเสื้อที่เป็นตัดตรงลงมา แล้วก็ให้เลือกใส่เสื้อที่พอดีตัว ควรหลีกเลี่ยงใส่เสื้อ oversize นะครับ เพราะยิ่งใส่เสื้อ oversize ก็จะทำให้คุณตัวใหญ่ขึ้นไปอีกหนุ่มๆครับ ไม่ว่าคุณจะมีสรีระ body type ลักษณะแบบไหนเนี่ย จุดที่สำคัญก็คือความยาวของชายเสื้อ ความยาวชายเสื้อเนี่ยต้องอยู่บริเวณกึ่งกลางของซิปเป้ากางเกง เพราะว่ามันจะทำให้เวลาคุณใส่เสื้อกับใส่กางเกงแล้วเนี่ย proportion เนี่ยมันออกมาได้สัดส่วนได้สมส่วนพอดี และมันจะทำให้ดูดีนะครับ แล้วก็คุณจะต้องไปลองเองที่ร้านนะครับว่าที่ร้านที่ขายต่างๆ อยู่ในในบ้านเราเนี่ยว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยถึงแม้เขาจะมีไซส์เดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ เอส ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล ก็ตามเนี่ยแต่ขนาดเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันได้ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอไม่เท่ากันเลย ไม่ว่าจะเป็นขนาดลำตัวความยาวความกว้างของแขนเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องไปลองนะครับว่าตัวแบบยี่ห้ออะไรที่มันใส่แล้วมันเข้ากับตัวคุณ แล้วก็ fitting ของเสื้อก็มีให้เลือกอีก ไม่ว่าจะเป็น skinny ไม่ว่าจะเป็น slim fit แล้วก็เป็น regular fit เพราะฉะนั้นหนุ่มๆต้องไปลองด้วยตัวเอง หวังว่าคงจะได้เสื้อตัวเก่งกลับบ้านไปคนละตัว สองตัวนะครับ